ครับ จากช่องรถขุดโคกหนองนาอุดรสอนธรรม YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับทำงานไม่ได้เป็นวันพระนะครับ เลยพาสปาร์คดัมซิ่งมาเล่นขี้นะครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever.
อยู่ที่แปลงอ้อยเก้าไร่สองงานนะครับ อยู่ที่งานฉีดขี้หมูนะครับ ลดต้นทุนเพื่อเพิ่มผลผลผลิตนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องฉีดให้เสร็จก่อนเก้าโมงเช้านะครับ จะให้ดีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้ดีที่สุดนะครับ ต้องฉีดตั้งแต่ตีห้าแล้วก็ให้เสร็จก่อนเก้าโมงเช้านะครับ ไม่ให้เลยเก้าโมงครึ่งนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่ปากใบพืชจะเปิดนะครับ เพื่อรับเปลี่ยนแร่ธาตุแล้วก็รับสารอาหารนะครับ ก็เป็นการให้อาหารทางใบนะครับ นี่ครับสปาดัมซิ่งกำลังมาแล้วครับ ก็เป็นอุปกรณ์การฉีดเป็นงาน ดี ไอ วาย ทำเฉพาะกิจนะครับ ก็ฉีดทีละสามร่องนะครับ ก็เป็นน้ำหมักขี้หมูที่เราหมักไว้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็สูตรสูตรการหมักก็ไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ ก็น่าน่าน่าจะเคยลงไว้อยู่ ก็ตอนนี้ผมก็เพิ่มเติมหน่อยครับ ก็เพิ่มเพิ่มน้ำหมักปุ๋ยยูเรียเข้าไปหน่อยหนึ่งครับ เพื่อให้ได้เรื่องแร่ธาตุไนโตรเจนเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เพื่อเร่งการเขียวนะครับ ตัวนี้มันอ้อยแปลงนี้ค่อนข้างจะแล้งครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นดิน ดินดินผสมหินนะครับ จะแห้งแห้งเร็วมากนะครับ เนี่ยอ้อยดูสังเกตใบอ้อยเนี่ย แห้งแล้ว เพราะว่าดินไม่มีน้ำเลยครับ เพราะว่ามันมันอยู่พื้นที่อยู่บนเนินนะครับ แล้วก็เป็นหินนะครับ เป็นหินลูกรังนะครับ อ้อยแปลงเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะได้ผลผลิตหรือเปล่านะครับ ก็พอดีว่างก็เลยมาฉีดขี้หมูนะครับ ให้สปาร์คน้ำซิ่งไล่ฉีดอยู่ ก็เพิ่งมาฉีดตอนประมาณหกโมงครึ่งได้น่าจะได้นะครับ เพราะว่าน้ำไม่ไหลนะครับ น้ำบ้านไม่ไหลก็เลยรอเติมน้ำอยู่ นี่ครับ ก็เป็นงาน ดี ไอ วาย เฉพาะกิจนะครับ เครื่องฉีดเนี่ย เพราะว่าเพิ่งเพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน ก็สั่งปั๊มฉีดมาจาก Lazada นะครับ แล้วก็ไอตัวแป๊บนี่เป็นแป๊บขาที่กลางออกนี่เป็นแป๊บขาไอสปริงเกอร์วิกันนะครับ เอามายิงใส่ฉีดเฉพาะกิจ เดี๋ยวเวลานั้นก็ต้องลื้อออกไปใส่ขาสปริงเกอร์วิกันอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวว่างก็จะได้ไปทำการให้น้ำให้น้ำอีกอีกแปลงหนึ่งครับ ก็ต้องดูจังหวะว่างครับเพราะถ้ามีงานแมคโครก็จะไปทำงานแมคโครก่อนนะครับเพื่อหาเงินก่อน อ้อยนี่น่าน่าน่าเป็นรายได้เสริมนะครับ ตอนนี้ก็ไปทีละสามร่องนะครับ ก็คาดว่าน่าน่าจะแปลงนี้ไม่น่าจะถึงชั่วโมงครับน่าน่าน่าจะเสร็จ ก็จะได้ย้ายไป ฉีดแปลงใหม่นะครับ ถ้าทันนะครับ ก็การฉีดขี้หมูเนี่ยเป็นการให้อาหารทางใบนะครับ เพื่อเนื่องจากว่าดินสภาพดินมันแห้งเงี้ยมันขาดน้ำขาดอะไร เราไม่สามารถจะให้ปุ๋ยทางทางดินได้นะครับ ก็ มันต้องรอฝนนะครับ เราก็ต้องให้แบบว่าให้ปุ๋ยทางใบไปก่อน เพื่อช่วงนี้มันก็รออาหารอยู่นะครับ พืชต้องการอาหารตลอดเวลานะครับ ไม่ใช่ว่ารอฝนมาค่อยค่อยหิวนะครับ ก็เหมือนคนนะครับ ต้องกินอาหารทุกวัน แต่ว่าถ้าเรารอให้ฝนมาแล้วค่อยมาให้ปุ๋ยในอ้อย มันก็จะชะงักการเติบโตไปนะครับ ก็จะหยุดการเติบโตไป แต่ถ้าเราให้อาหารทางใบช่วยอ้อยมันก็จะทยอยเติบโตมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ชะงักนะครับ ก็แปลงนี้ผมว่าจะเอาน้ำมาดูดใส่แต่ก็ไม่มีน้ำนะครับ เดิมทีนะในบ่อนั้นมีน้ำแต่ว่าน้ำมันแห้งแล้วบ่อมันตื้นนะครับ ก็เลยไม่ได้ให้น้ำนะครับ ก็เดี๋ยวหาวิธีมาให้น้ำอีกทีนึงไม่งั้นอ้อยนี่สังเกตว่า แห้งเลยนะครับ มันอยู่บนเนินนะครับ ก็มามาเอาริปเปอร์มาขูดหญ้าสองรอบนะครับ ก็หญ้าจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าเราใช้ริปเปอร์ขูด แปลงนี้ไม่ได้ฉีดยาคุมนะครับ ปลูกแล้วก็ใช้ริปเปอร์ขูด มาขูดทุก สิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะครับ ประมาณมาขูดแป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้ฉีดยาคุม ก็สังเกตว่าหญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ นี่ เพราะว่าหญ้าไม่ขึ้น เดี๋ยวรอสักเดือนมิถุนายนนะครับ ใกล้ๆเดือนมิถุนาก็จะได้ทำการมาฝังปุ๋ย จะมาฝังปุ๋ยแล้วก็ จะฉีดยายาฆ่าหญ้านะครับ ทับยาทับยอดนะครับ ยาคุมนะครับ ก็จะ เป็นการปิดฤดูกาลนะครับ ก็จบภารกิจสำหรับ อ้อยไปนะครับ ไม่ต้องรอให้ฝนมานะครับ ก็ฝังปุ๋ยไว้ ฝังปุ๋ยไว้รอฝนแล้วก็ แล้วก็เรา ฝังปุ๋ยฝังปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะฉีดยาคุม แล้วก็จบภารกิจสำหรับอ้อยไปนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าจะมีคลิปอะไรดีๆมา จะได้มาอัปเดตดูผลงานนะครับ ว่าแปลงนี้หลังจากฉีดขี้หมูแล้วมันจะ สวยงามขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ